จับให้ดูครับ รถของเก่งสกรครับน้องนิกนั่งอยู่บนรถเลยด้านหน้า
เดี๋ยวสำหรับ 3-4 คันที่รอนะฮะ
จ้า
ผมขอแนะนำพิธีกรสาวหน้าใหม่ล่าสุดนะครับ
จ้า
จะไปสัมภาษณ์นะฮะฝากเนื้อฝากตัวด้วย
จ้า
แล้วก็จะเอาเข้าเป็นพิธีกรประจำในงานเลย
ชื่อน้องนุ้ย
เก่งสกร คนอ้วนๆนะครับ
ไอวีออสกลับบ้านสวยๆบางคนมาจากยะลาบางคนมาจากโคราชมาจากอุดรมาจากกรุงเทพมาจากเชียงใหม่ หลายครับหลายจังหวัด
โทษครับโทษครับ
บอกว่านักแข่งมาจากหลายจังหวัด
เป็นไงบ้าง
สบายดีพี่
เชียงใหม่อุดร
ใหม่
ยะลา
ยะลา
กรุงเทพ
แล้วก็ ไปเที่ยวมากับเมียเนี่ย
ไหนอะ
จังหวัดเลย
เลยมีด้วยเหรอ
มีที่ร้านยาง
อ๋อ
แล้วก็โคราช
โคราชรู้
เดี๋ยวรู้สึกก็โอ้โห
ภูเก็ตก็มา ไปเที่ยวหมดแล้ว
เป็นไงบ้าง
สบายดี
ดูในเฟซอยู่เนี่ยโทรหากันบ้างดิจะได้มีเรื่องทำงานกัน
ได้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 
แรงม้านะครับต้องบอกว่า109แรงม้าครับแล้วก็แรงม้านี่เป็นเครื่องบังหน้านี่เป็นธรรมดาเลยนะ
ใช่
ขับขึ้นรถได้ครับ
เย็นๆ
ระบบช่วงล่างนิ่มนวลน้ำมัน
สนามการแข่งขันของบางแสนในระดับ FIA 3 นั่นหมายความว่าบางแสน จะมีสถานะในการจัดการแข่งขันเทียบเท่ามาเก๊ากรังด์ปรีซ์ และเชื่อนะครับว่า ทุกประเภทของการแข่งขันในระดับโลก World Series จะอยากมาอยู่ที่นี่ การแข่งขันจะต้องเพิ่มระยะวันการแข่งขันนั่นหมายความว่า อาจจะต้องรบกวนพ่อแม่พี่น้องท้องถิ่นบางแสนแหลมแท่นเขาสามมุกกับการที่ท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกอยู่บ้างนะครับกับช่วงเวลาการจัดการแข่งขันในเทศกาลบางแสน Street Festival ในขณะนี้กำลังรอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับกับความพร้อมในช่วงพิธีเปิดนะครับซึ่งเราจะใช้เวลาไม่มากเพราะว่ายังมีการแข่งขันที่จะต้องดำเนินต่อไป นะครับในการถ่ายทอดสดนั้นวันนี้ดำเนินการถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport 3 True Vision ตั้งแต่ช่วง 9 นาฬิกาแล้วนะครับ นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทั่วประเทศ นะครับกับการแข่งขันที่ผ่านไป2รุ่นแล้วก็อีกหลายรุ่นเต็มๆในช่วงกลางวันไปถึงบ่ายถึงเย็นก็จะถ่ายทอดสดไปถึงช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกาทีเดียวเป็นการถ่ายทอดสดตั้งแต่เมื่อวานนี้วันศุกร์วันนี้วันเสาร์และพรุ่งนี้วันอาทิตย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของ True Vision สามารถติดตามชมได้ในช่วงเวลาบ่าย 2 โมง 14 นาฬิกาถึง 4 โมงเย็น 16 นาฬิกาทางดิจิตอลฟรีทีวีช่อง True for You ประกาศให้ทราบนะครับ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกากับกีฬาแข่งรถและเป็นกีฬาอาชีพ หนึ่งในกีฬาอาชีพที่อยู่ในพระราชบัญญัติกีฬาอาชีพของประเทศไทย ขอเรียนเชิญคุณรังเรียนการธัญญาครับท่านรองผู้ว่าการการกีฬาประเทศไทยฝ่าย
นะครับขับสามารถไปยืนชมด้านนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาชมผู้ที่เปิดด้วยกันนะเดี๋ยวระวังน้องเด็กน้องชุบด้วยนะครับน้องชุบจะตำไปด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญ
สอง
ในรายการ
เล่นมา3 2ดีค่ะ
การแข่งขันจากนักแข่งที่อยู่ในสตาร์ทอันดับแรกนะครับได้87นั่นก็ระดับแชมป์นะครับอยู่ในติดสตาร์ทอันดับที่2เสียงตรงนี้ ผมคงจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะครับ ผมจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการในการแข่งขันของ Toyota Motorsport ซึ่งรุ่นแรกในการแข่งขันนั้นจะเป็นรุ่นของ Toyota Vios One Make Race เราอาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึงนะครับกับเวลาในจังหวะที่ทางสนามเมื่อพร้อมจะปล่อยรถออกไปในรอบ warm up lap ในปัจจุบันเห็นการพัฒนาในลักษณะนี้แล้ว คาดว่าความเจริญเติบโตในนักแข่งวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราจะเป็นอย่างไรครับ
คือในฐานะทั้งนักแข่งและประธานคณะกรรมการกีฬายานยนต์ของราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยก็รวมราชูปถัมภ์ด้วยครับ เราเองเนี่ยในฐานะเป็น ผู้แทนนะครับของรยสชที่ดูแลการแข่งขันรถยนต์ เราต้องการที่จะพัฒนาและยกระดับทั้งนักแข่งในการแข่งขัน ให้มีการเจริญเติบโตและมีฝีมือนะครับมีความเป็นสากลมากที่สุด
ท่านนายกอบจชลบุรีครับวิทยาบุญปลื้มในฐานะที่เคยนั่งแข่งขันรถยนต์ร่วมมากับท่านสนธยา วันนี้ มาดำรงตำแหน่งนี้แล้วมาเห็นน้องๆแข่งรถกันเป็นยังไงครับรื้อฟื้นบรรยากาศเก่าๆได้ไหมครับ
ก็ดีใจนะครับที่
มอเตอร์สปอร์ตปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับกีฬามอเตอร์สปอร์ตนั้นเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็อยู่ใน กีฬาอาชีพประเภทหนึ่งนะครับซึ่งขึ้นทะเบียนของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย